อัญมณีหินสีสวยสดใส หล่อหลอมใจผู้ใช้ให้เป็นหนึ่ง พลังแห่งแม่ธรณีเป็นที่พึ่ง ด้วยน้ำหนึ่งรัตนชาติธาตุกายสิทธิ์เอ่ย สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งรัตนชาติบายหนึ่งอุทัยค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กับศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ พบกัน ทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์ทางช่องทางของ ไลฟ์สด Facebook นะคะ แล้วก็คลิปของ YouTube ค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาก่อนเวลานะคะ เพราะว่าขณะนี้หนึ่งออกบูธอยู่ที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ อยู่ที่ ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G นะคะ เป็นร้านแรกเลยถ้าหากท่านใดมาดูสินค้าของมงคลหยกพม่าแท้นะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาจะเจอร้านน้ำหนึ่งรัตนชาติเป็นร้านแรกเลยนะคะ แล้วก็อยู่โซนฝั่งร้านทองนะคะ วันนี้ขออนุญาตมาก่อนเวลาเพราะว่าอาจจะ ห้างอาจจะ ช่วงห้างปิดแล้วก็ยังมีผู้คนเดินจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งกันอยู่ เป็นจำนวนมากนะคะหนึ่งก็ขออนุญาตมาก่อนเวลาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าสัปดาห์นี้นะคะ นำชิ้นงานอะไรใหม่ๆมานำเสนอทุกท่านนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทั้งคุณพ่อประยูนนะคะ ที่สั่งพระหยกผ่านช่องทางของออนไลน์ก็ส่งเคอรี่ให้ท่านเรียบร้อยนะคะ จะเรียนทุกท่านทราบว่าเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ฟรีไม่บวกเพิ่มนะคะ ก็หลายๆท่านอยู่ต่างจังหวัดหนึ่งก็ได้ จัดส่งให้ก็ห่อกันกระแทกอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานพระพุทธรูปนะคะ ที่ไม่ใหญ่มากนะคะ งานหยกนะคะ ขอบคุณคุณพัชริน ขอบคุณ คุณแม่ นิพาพรนะคะ เหมาเหมากันเลยนะคะ สิบกว่ารายการนะคะ ทุกๆท่าน หนึ่งต้องกราบขอบพระคุณทั้งสัปดาห์นะคะ ที่ให้การสนับสนุนอุดหนุนชิ้นงานของมงคลต่างๆนะคะ แล้วก็ชื่นชอบในชิ้นงานของมงคลต่างๆนะคะ บางท่านที่ซื้อบูชาไปก็ได้ในเรื่องของความโชคดีเรียกทรัพย์นะคะ แล้วแต่ สิ่งที่แต่ละท่านได้นะคะ ก็ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ วันนี้นะคะ ชิ้นงานชิ้นแรกเลยนะคะ นี่เลย หนึ่งขอนำเสนอเป็น เป็นสร้อย หยกนะคะสร้อยคอหยกนี้นะคะ นี่เลยค่ะ หลายหลายท่านเลยนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วได้ได้ถามมาเฉดเฉดสีในสัปดาห์ที่แล้วจะเป็นเฉดสีออก ขาวนะคะ นี่ก็เป็นชิ้นงานใหม่นะคะ เฉดสีนี้นะคะ ก็ออกเขียวอ่อนๆค่ะทุกท่านค่ะ มีขนาดไซส์กี่มิลเอ่ย ขนาดไซส์นี่เลยค่ะ เจ็ดมิลนะคะ เป็นสร้อยคอหยกนะคะสี เขียวอ่อนๆนะคะขนาดเจ็ดมิลนะคะนี่ค่ะมีแค่เพียงนะคะ สามเส้นเท่านั้นนะคะในสัปดาห์นี้ที่มานำเสนอทุกท่านนะคะ ในราคาพิเศษนะคะนี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ตรง เขาจะเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะคะตรงส่วนความยาวหนึ่งสาธิตให้ชมก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่เลยหลายๆท่านนะคะ ก็ไปสวมใส่เป็น ใส่กับจี้พระ จี้ของมงคลวัตถุมงคลต่างๆได้เลยนะคะหรือบางท่านอาจจะนำไปร้อยใหม่เป็นสร้อยข้อมือเล็กๆก็ได้นะคะ ความยาวก็จะประมาณนี้จริงๆสวมศีรษะได้นะคะแล้วก็จะเป็นตัวแม่เหล็กแบบนี้นะคะมีทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะคะในวันเสาร์นี้นะคะแค่เพียงนะคะ สามเส้นค่ะ นี่เลย แค่เพียงสามเส้นนะคะหนึ่งให้ราคาพิเศษแค่ เส้นละ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะให้แค่เพียงเส้นละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะราคาหน้าร้านไม่ใช่ ราคานี้นะคะให้แค่เพียงห้าร้อยบาทค่ะเส้นละห้าร้อยบาทท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะ แคปหน้าจอแล้วก็ติ๊กมาก็ได้ค่ะหรือทัก inbox มานะคะว่าชอบ เส้นไหนนะคะอ่าเนี่ยเดี๋ยวหนึ่ง โชว์ทีละเส้นนะคะเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่หนึ่งก็จะประมาณนี้ นะคะ เส้นที่หนึ่งก็ระบุมาด้วยนะคะเส้นที่หนึ่งห้าร้อยบาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สองนี่เลยค่ะ ท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะเส้นที่สองค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สามค่ะนี่เลยค่ะ เป็นเส้นนี้นะคะ ท่านใดชอบเส้นไหนแคปหน้าจอได้เลยค่ะแค่เพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเป็นของมาใหม่ค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยนะคะหลายท่านสั่งหนึ่ง มาใน เฉดสีที่เป็น โทนออกขาวนะคะสร้อยหยกขาวต้องกราบขออภัยนะคะ ของมงคลที่ได้มาสร้อยหยกที่ได้มาเป็น เฉดเขียวอ่อนค่ะนะคะมีสามเส้นนะคะ ท่านใดชอบก็ทักทายมาว่าเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามได้เลยนะคะ ชิ้นงานต่อไปนะคะท่านใดที่เป็น นับถือแคทอลิกนะคะ ท่านใดที่นับถือ แคทอลิกนะคะคริสต์แคทอลิกหนึ่งก็มีประคำนี่เลยค่ะ ใครท่านใดนับถือคาทอลิกพอดีว่าหนึ่งออกบูธอยู่ที่ห้าง ฟิวเจอร์นะคะนี่เลย อันนี้เป็นประคำหยกนะคะ ห้าสิบเม็ดนะคะนี่เลย ปกติก็ เส้นละ พันเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ครึ่งราคาเลยค่ะท่านใด ชมคลิปนี้ที่เป็นคาทอลิกนะคะเป็นคริสต์คาทอลิกนะคะ ก็จะเป็น ประประคำ ห้าสิบเม็ดแบบหยกทั้งเส้นนะคะหลายท่านก็เป็นลูกค้าที่มาหน้าร้านเป็นคริสต์คาทอลิกก็จะซื้อไปไว้สวด ประคำสวดขอพรแม่พระนะคะนี่เลยค่ะหนึ่งให้พิเศษราคาเส้นละแค่ห้าร้อยบาทนะคะท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะพิเศษนะคะ แค่เพียงเส้นละห้าร้อยบาทนี่เลย เส้นที่หนึ่งนะคะแค่เพียง ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะเป็นหยกทั้งเส้นเลยนะคะนี่เลยค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะแค่เพียงห้าร้อยบาทค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะวันนี้นำมาปรับลดสองเส้นนะคะ เป็นหยกทั้งเส้นค่ะเส้นที่สองนะคะ ก็จะออกเฉดสี นี้นะคะนี่เลย แค่เพียงนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอ ต้องขออภัยแสงอาจจะมืดมืดมัวมัวนะคะเพราะหนึ่งออกบูธอยู่ที่ห้างฟิวเจอร์ค่ะตอนนี้ ก็จะไม่สะดวกเรื่องสัญญาณด้วยเรื่องเสียงเรื่องภาพด้วยค่ะ เส้นละห้าร้อยบาทค่ะเป็น ประคำ สำหรับคริสต์คาทอลิกนะคะแบบห้าสิบเม็ดค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ เป็นงานหยกนะคะเป็นงานหยกพม่านะคะ และชิ้นงานต่อไปที่หนึ่งนำมาเสนอและปรับลดวันนี้นะคะจริงๆแล้วก็ช่วงนี้สินค้าของ หลายอย่างก็มีเข้าแล้วก็ได้จัดส่งให้กับลูกค้านะคะชิ้นงานใหม่ชิ้นนี้นะคะ หนึ่งนำเสนอนี้เลยค่ะ ที่หนึ่งใส่นี้นะคะเป็นกำไล หินเรืองแสงหินมุกลาตีหินจินดามณี หินนวลจันทร์นะคะนี่เลย ชิ้นนี้นะคะ วันนี้ก็มีคุณป้อมนะคะที่เห็นหนึ่งโพสต์คลิปนะคะก็ได้สั่งซื้อนะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกับหลายๆท่านนะคะ หลายๆท่านก็สั่งไว้นะคะแต่นี่หนึ่งก็นำมา เสนอนะคะ วงนี้นะคะวงที่หนึ่งสวมโชว์นี้นะคะขนาดไซส์อยู่แค่ ห้าจุดสี่ นะคะ ห้าจุดสี่ หน้ากว้างอยู่ หนึ่งจุดสี่ ห้าจุดสี่ ห้าจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ เป็นต่อเงินนะคะ หลายคนจะมีข้อมือที่เล็กนะคะ แล้วก็ใส่แล้วก็จะติดตรง หัวแม่โป้งนะคะ หนึ่งก็นิยมแนะนำนะคะ ให้ใส่เป็นแบบต่อเงินดีกว่านะคะ มันก็จะง่ายนี่ก็จะเป็น แกะแบบนี้ บางคนใส่กำไลหยกกำไลอะไรใดๆก็ตามก็จะเจ็บที่ ข้อมือ แล้วก็เจ็บตรงที่ฝ่ามือตรงหัวแม่โป้งนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ข้อมือ ห้าจุดสี่ ค่ะ นี่เลย ก็จะประมาณนี้ค่ะ ชิ้นนี้นะคะ เป็นของเพิ่งเข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะอยู่ที่ราคา สองพันสามร้อย บาทค่ะ ท่านใดชอบแคปหน้าจอนะคะ สองพันสามร้อย บาทค่ะ ท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ สีสวยๆธรรมชาติ หินเรืองแสงนะคะ สองพันสามร้อย บาทค่ะ ท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ หนึ่งใส่เป็นตัวอย่างนี้นะคะ ที่ข้อมือนี้อยู่แค่เพียงไซส์ ห้าจุดสี่ นะคะ นี่เลยค่ะ ห้าจุดสี่ เล็กๆนะคะ นี่ หากท่านใดใส่กำไลข้อมือที่ใส่ยากก็ใส่เป็นต่อเงินนะคะ หินเรืองแสง หินจินดามณี หินนวลจันทร์ มุกลาตี เด่นเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภเรียกทรัพย์ แล้วก็ความสงบสุขนะคะ นี่เลย เขาจะมีแสง เป็นสีเขียวเวลาไฟดับ หรือในที่มืดนะคะ นี่เลย ก็เขาเรียกว่าเป็นเรืองแสง หรือพลัง แสงออร่าสีเขียวแบบไฟฟลูออเรสเซนต์เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นิยมของคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งมาไม่ว่าจะเป็นกำไลต่อเงิน กำไลหยกเกลี้ยง หรือไม่ก็เป็นแหวน เป็นจี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะนิยมเป็นกำไลหินเรืองแสง ต่อเงินจี้ เรืองแสงนะคะ หรือถ้าท่านเคยได้ยินว่าเป็นชื่อว่า แสงจันทร์ นวลจันทร์ มุกลาตี จินดามณี ก็คือ หินตระกูลเดียวกันนะคะ แต่แค่การเรียกชื่อต่างกันแค่นั้นค่ะ และชิ้นงานต่อไปนะคะ เป็นอีกวงนะคะ ไซส์นี้ นะคะ ไซส์นี้ขนาดไซส์อยู่ที่ ห้าจุดห้า ค่ะ ชิ้นนี้ ห้าจุดห้า นะคะ ที่หนึ่งใส่ ห้าจุดสี่ นะคะ จะเล็กลงมาเบอร์หนึ่ง ชิ้นนี้อยู่ที่ ห้าจุดห้า ขนาด หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ ชิ้นนี้นะคะ ให้ราคาแค่เพียง สองพันสามร้อย บาทค่ะ ท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะ สองพันสามร้อย บาทค่ะ ท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เห็นเขียวๆแบบนี้เวลาอยู่ในที่มืดก็จะสีแสงสว่างเป็นสีเขียว หลอดไฟเหมือนหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะคะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ไซส์นี้จะอยู่ที่ ห้าจุดแปด ค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ นี่ขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่เลย ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แบบนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ท่านใดชอบแคปหน้าจอนะคะ หรือย้อนชมคลิปค่อยๆดูไม่ชัดอย่างไรในชิ้นงานก็ทักทาย inbox เข้ามาให้ส่งวิดีโอส่วนตัวเพื่อง่ายต่อการตัดสินใจได้ค่ะ และชิ้นงานต่อไปนะคะที่นำเสนอค่ะ ก็เป็น นี่เลยค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเป็นกำไล หยก เป็นกำไลที่เป็นเม็ดหยกล้อมรอบนะคะ ในสัปดาห์นี้เป็นทับทิมพม่านะคะ มีกี่เม็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มี สิบสี่ เม็ดค่ะ เป็นแบบนี้เลย ขนาดเม็ดของ ทับทิมนะคะ โดยประมาณคร่าวๆ ถัวอยู่ที่ เก้า เก้าคูณสิบเอ็ดนะคะ นี่ค่ะ มิลนะคะ นี่ค่ะ แต่ละเม็ดค่ะ เก้าคูณสิบเอ็ด มิลนะคะ ล้อมแบบนี้นะคะ ล้อม แล้วขนาดไซส์เขาจะอยู่ที่ ประมาณ ห้าจุดหก แต่ว่าข้อมือคุณผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะใส่ได้นะคะ เขาก็จะมีล็อกแบบนี้ เพราะว่าเขาจะเป็นเงิน แล้วก็มีตัวล็อกแบบนี้ ข้อมือคุณผู้หญิงที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ขนาดไซส์กลางใส่ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่า จะใส่ตัวล็อกแบบนี้นะคะ นี่เลย นี่ข้อ นี่ขนาดไซส์เขาไม่ได้ใหญ่มากไป แต่ว่าก็จะหลวมนะคะ ฉะนั้นข้อมือของคุณผู้หญิงที่เป็นไซส์มาตรฐานใส่ได้สบายๆเลยค่ะ นี่เลย เป็นทับทิมล้อมหมดเลย สีสวยมากนะคะ เขาบอกว่าเป็นทับทิม บ่อเก่านะคะ ของ พม่านะคะ นี่เลยค่ะ แล้วตัว ครอบตัวกรอบล้อมรอบ นี้เป็นเงินแท้นะคะนี่เลย วงนี้มีแค่เพียงหนึ่งวงนะคะ ราคาอยู่ สามพัน บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะคือ ราคาอ้าวเปลี่ยน แค่เพียง สามพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะแค่เพียง สามพัน บาทเท่านั้นค่ะหน้าร้านก็ราคาสูงกว่านี้เลยค่ะนี่มีแค่เพียงชิ้นเดียวทับทิมเม็ด ใหญ่ๆสวยๆล้อมรอบเลยนะคะ แค่เพียง สามพัน บาทเท่านั้นค่ะมีแค่เพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่นิพาพรนะคะท่านก็เหมาเหมาไปหลายรายการเลยเกี่ยวกับทับทิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำไลทับทิมแหวนทับทิม ทับทิมขนหางช้างอะไรต่างๆคุณแม่จะ สะสมเป็นทับทิมและหยกด้วยต้องกราบขอบคุณที่อุดหนุนทั้งสัปดาห์นะคะในวันนี้ก็เป็นชิ้นงานชิ้นนี้ที่นำเสนอนะคะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ สามพัน บาทเท่านั้นค่ะ นี่เลยค่ะ และชิ้นงานต่อไปนะคะ นำเสนอนี่เลยค่ะเป็นแหวน เป็นแหวนนี่ เป็นทับทิมเช่นเดียวกันนะคะ เม็ดไซส์อยู่ที่ขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด มิลค่ะ สิบเอ็ดคูณ สิบเอ็ดคูณสิบสอง นี่เลย เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เลยที่หนึ่งใส่โชว์นี่นะคะ ก็จะเป็นหัวทับทิม จะมีแหวน ตัวเรือนเงินหางช้างล้อมรอบเลยนะคะที่คำบอกว่าที่บอกว่าขนหางช้างนี่เลยก็จะมี มีสีดำเนี่ยค่ะ สอดในตัวแหวนกลมตรงนี้เป็นเงินนะคะแล้วก็กรอบรอบนี้ก็จะเป็นขนหางช้างสีดำ เด่นในเรื่องความเป็นมงคลบารมีนะคะทับทิมก็สุดยอดละ แล้วก็ขนหางช้างก็คือคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ไซส์นี้นะคะจะเป็นไซส์ ไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ ชิ้นนี้เป็นไซส์ห้าสิบสี่นะคะทุกท่านค่ะเป็นไซส์ห้าสิบสี่นะคะ หนึ่งนำมาเสนอ นี่เลยค่ะไซส์ห้าสิบสี่แค่เพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ ไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะ เป็นแหวนเงินทับทิมนะคะแล้วก็จุดความพิเศษของ แหวนก็คือ เสริมด้วยขนหางช้างค่ะและอีกวงนะคะ วงนะคะก็เนื้อของทับทิมก็จะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าความเข้ม นี่ค่ะ ของแต่ละเม็ดเฉดสีของแต่ละเม็ดก็จะไม่ได้เท่ากันนะคะเม็ดนี้อยู่ที่ เก้านะคะเก้ามิล เก้าคูณสิบมิลนะคะนี่เลยขนาดไซส์ของวงนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบห้านี่เลยค่ะห้าสิบห้านี่เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นตัวเรือน ตัวเรือนเงินขนหางช้างแล้วก็ทับทิมชิ้นนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะหนึ่งนำมาเสนอได้แค่เพียงสองวงนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะ และชิ้นงานต่อไปที่ จะขออนุญาตนำเสนอนะคะที่เป็นชิ้นงานใหม่นี่เลยค่ะ เป็นกำไลหยกเนื้อแก้วสวยๆแบบนี้เลยนี่เลยค่ะเนื้อแก้วใสเลยนะคะ ก็ได้ชิ้นงานมาพอดีว่าหนึ่งมีออกบูธก็ได้จำหน่ายหน้าร้านไปหลายชิ้นงานแล้วในส่วนของเนื้อแก้วนะคะนี่เลยเนื้อแก้วใสๆบางท่านก็ติดต่อส่วนตัวในการ สั่งซื้อนะคะก็จัดส่งให้เรียบร้อยนะคะแต่ขออนุญาตนำมา เสนอในไลฟ์นี้นะคะแค่เพียงสองชิ้นงานเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะเป็นเนื้อแก้วส่องทะลุสวยๆแบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นเหมือนเฉดสีของกินบ่อเสี่ยงเนาะก็คือมี มีเขียว green apple กับเขียวเข้มตรงนี้ค่ะนี่เลย เขาไม่ได้ green apple ทั้งวงนะคะก็จะเป็น green อยู่ เฉด ส่วนใหญ่แล้วก็เข้มตรงนี้ก็มีสองสองเฉดหลักๆก็คือเขียวเข้มกับเขียวอ่อนเขาก็เรียกว่าถ้าหยกมีสองเฉดสีอยู่ด้วยกันเขาเรียกกินบ่อเสี่ยงคือกินไม่รู้หมด ไม่ อดไม่อยากไม่ยากไม่จนมีแต่ความโชคดีนะคะเป็น เนื้อแก้วแล้วนะคะชิ้นนี้สวยมากขนาดไซส์นะคะ ขนาดไซส์อยู่แค่เพียง ห้าจุด ห้าจุดหก ค่ะชิ้นนี้อยู่ที่ ห้าจุดหก นะคะ ห้าจุดหก หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ค่ะนะคะ ห้าจุดหก หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แค่นั้น วงนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะเป็นเนื้อแก้วละสวยๆเลยนะคะ สีละมุนมากเลยนะคะ วงนี้อยู่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะ และชิ้นงานต่อไปนะคะ เป็นกำไลข้อมือของหลายๆท่านที่ข้อมือเล็กจริงๆข้อมือจิ๋วหนึ่งเพิ่งจะได้มีมาจากหลายๆสัปดาห์ที่คุณเพชรสุวรรณก็เคยได้สั่งนะคะเป็นลูกค้าจาก จันทบุรีเนาะแต่ก็ไม่เคยสั่งได้เลยในสัปดาห์นี้ก็ได้ วงเล็กๆมานะคะเล็กแค่ไหนก็คือแค่ห้าเซนเองนะคะนี่คือเล็กจิ๋วมากนี่เลยค่ะแต่ว่าข้อมือหนึ่งใส่ก็จะประมาณนี้ นะคะจิ๋วมากๆเลยนะคะแค่ห้าเซนเอง ชิ้นนี้ก็เป็นสีธรรมชาติที่มีความเป็นอมม่วงกับเขียวซึ่งสวยมากเป็นทรงโดนัทนะคะนี่ค่ะคือเล็กจิ๋วมากเนี่ยค่ะ หนึ่งใส่ให้ชมว่า แน่นๆอย่างนี้เลยนะคะที่หนึ่งใส่นี่เลยค่ะ เป็นเฉดสีธรรมชาติสีสวยมากเลยนะคะชิ้นนี้ค่ะ ขนาดแค่เพียงนี่เองค่ะขนาดไซส์ของเขาอยู่แค่เพียงห้าเซนเท่านั้นเองนะคะ เป็นอมม่วงนี้เลยค่ะ อมม่วงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ให้ราคาแค่เพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอได้เลยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ในหลายๆชิ้นงานนะคะที่มานำเสนอวันนี้ก็เป็นชิ้นงานใหม่นะคะ และ ในสัปดาห์นี้หลายท่านที่สั่งมาสินค้าของบางอย่างยังไม่ถึงก็ต้องกราบขออภัยนะคะหากชิ้นงานไหนมีบ้างก็จะทักทายไปหรือท่านใดติดตามหนึ่งเข้ามาและก็เป็นลูกค้าใหม่นะคะที่ติดตามก็ทักทายในส่วนของการย้อนชมคลิปก็ได้ค่ะทักทายมาว่ารุ่นนี้มีไหมหรือหมดแล้วหนึ่งก็ยังคงสามารถสั่งให้ใหม่ได้ในเฉดสีที่ใกล้เคียงกันได้แต่ถ้าหากไม่ได้อย่างไร ก็รอจะติดต่อกลับนะคะทุกท่านนะคะหลายๆท่านต้องกราบขอบพระคุณในการเข้ามารับชมการเข้ามาย้อนชมและชมชิ้นงานต่างๆติดต่อสอบถามมากันทั้งอาทิตย์นะคะ ในสัปดาห์นี้ต้องกราบขอบพระคุณการเข้ามารับชมและสามารถย้อนชมคลิปได้แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ในวันอาทิตย์นะคะในเวลาอ่าประมาณคร่าวๆแบบนี้นะคะประมาณทุ่มครึ่งนะคะหนึ่งขออนุญาตมาก่อนเวลานะคะเพราะว่าความสะดวกในการออกบูธที่ห้างไม่สะดวกเท่าไหร่นักนะคะในเรื่องสัญญาณในเรื่องของภาพในเรื่องของเสียงนะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย